สำหรับคลิปนี้นำเสนอหนึ่งคำแสลงในภาษาจีนค่ะ ที่ชาวจีนใช้และคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะ นั่นก็คือคำว่า 辣鸡 รายละเอียดของคำนี้จะเป็นยังไง ไปดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ ความหมายดั้งเดิมเลยของคำนี้นะคะคำว่า ล่า แปลว่าเผ็ด รสเผ็ด และคำว่า จีคำนี้แปลว่าไก่ 辣鸡 จึงเป็นอาหาร แปลว่าไก่เผ็ดค่ะ ตัวอย่างการใช้เช่น妈妈今天做辣鸡妈妈今天做辣鸡วันนี้แม่ทำไก่เผ็ด หรือว่า我喜欢吃辣鸡我喜欢吃辣鸡ฉันชอบกินไก่เผ็ด และคำนี้ก็ถูกนำมาใช้ในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ มีความหมายแปลว่า แย่ ไร้ค่า ขยะ สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะคำนี้ไปพ้องเสียงกับคำว่า ลาจี ที่แปลว่าขยะค่ะคำว่า ลาจี จึงถูกนำมาเป็นคำแสลงนะคะ ที่ใช้ด่าหรือว่าใช้พูดถึงคนสิ่งของที่ไร้ค่าไม่มีประโยชน์ ลองไปดูตัวอย่างการใช้กันนะคะ你这个辣鸡你这个辣鸡你这个辣鸡เธอมันขยะความหมายก็ตรงๆเลยนะคะ เป็นการด่าค่ะ别买多垃圾东西别买多垃圾东西别买多垃圾东西อย่าซื้อของไร้สาระมาเยอะคำว่าเปียแปลว่าอย่าคำว่าหมายแปลว่าซื้อคำว่าตัวแปลว่ามาก เยอะ และคำว่าต้งสีต้งสีแปลว่าของสิ่งของ 辣鸡东西หมายถึงของที่ไม่มีคุณภาพค่ะ ของที่ห่วย หรือบางครั้งก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของคนพูดด้วยนะคะ ของที่มีประโยชน์สำหรับบางคน อีกคนนึงอาจจะมองว่าไร้สาระก็ได้ค่ะ และประโยคนี้นะคะเหมือนเป็นประโยคล้อเล่นนะคะ你真是一个小垃圾你真是一个小垃圾你真是一个小垃圾เธอนี่มันแสบจริงๆ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ这部电影很垃圾这部电影很垃圾这部电影很垃圾หนังเรื่องนี้แย่มาก คำว่า这แปลว่านี่ นี้ คำว่าปู้เป็นคำลักษณะนามของหนังหรือภาพยนตร์นะคะ และคำว่าเตี้ยนเหยียง เตี้ยนเหยียง แปลว่าหนังหรือภาพยนตร์这部电影หนังเรื่องนี้很垃圾แย่มาก ไม่ดีเลย ไร้คุณภาพ เปรียบเป็นเหมือนขยะหรือว่าไม่น่าเสียเวลาดูประมาณนี้ค่ะ